สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกเสริมพัฒนาการในเรื่องราวสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆได้บอกชื่อยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางน้ำได้ค่ะ ข้อที่ 2 เพื่อให้เด็กได้สังเกตตัวเลขและนับเขียนตัวเลขเรียงลำดับ 1 ถึง 20 ได้ค่ะ ข้อที่ 3 เพื่อให้เด็กๆได้บอกชื่อยานพาหนะกับการเดินทางได้ค่ะ และข้อที่ 4 เพื่อให้เด็กได้รู้จักการสังเกตลักษณะของภาพยานพาหนะและจับคู่ภาพยานพาหนะกับเงาได้ค่ะ ส่วนเรื่องราวเนื้อหาจะเป็นอย่างไร เด็กๆพร้อมที่จะเดินทางไปกับคุณครูยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมที่ 2 การเดินทางทางเรือ ฉะนั้นการเดินทางทางเรือก็ถือว่าเป็นการเดินทางทางน้ำใช่ไหมคะ เรามาดูคำสั่งค่ะเด็กๆค่ะ สนทนาภาพพาเรือเข้าฝั่ง โดยลากเส้นต่อจุดตัวเลข 1 ถึง 20 ค่ะ แล้วเขียนตัวเลขที่หายไป ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ และระบายสีภาพค่ะเด็กคะอ้าวทบทวนอีกครั้งนะคะ สนทนาจากภาพพาเรือเข้าฝั่ง โดยลากเส้นต่อจุดตัวเลข 1 ถึง 20 แล้วเขียนตัวเลขที่หายไป ลงในช่องสี่เหลี่ยม และระบายสีภาพค่ะเด็กขาเอาเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เรือโดยสารนะคะนี่เป็นเรือโดยสารนะคะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า ship ship นะคะมีเด็กโดยเรือโดยสารนะคะนี่เป็นเรือนะคะลูกแล้วก็มีธงชาติไทยด้วยนะคะนั้นเวลาระบายสีเด็กก็ดูสีธงชาติด้วยนะคะเอาละค่ะ เริ่มต้นนะคะลากต่อจุดนั่นคือจุดเริ่มต้นนะคะเริ่มดูจากเลขลูกศรเลยนะคะเลขอะไรคะลูกเลข1นะคะเลข1ก็เด็กก็ลากลงมาเลยนะคะลากเส้นตามรอยเส้นประมาเลยอันนี้นะคะเล่นประแล้วก็นี่เราก็ลากมาอีกเลข2 2ต่อไปมาเลขอะไรคะ3 3มา4แต่เลข4มีไหมคะไม่มีฉะนั้นเด็กต้องทำอย่างไรคะเด็กก็เขียนเลข4ลงไปในช่องนี้เลยค่ะจากเลข4แล้วเราก็ลากต่อไปนะคะเป็นเลขอะไรคะเลข5 5แล้วมาเลขอะไรคะ5แล้วมาเลข6 6แล้วมาเลขอะไรคะเลข7มียังเอ่ยยังไม่มีเลยเด็กก็ใส่เลข7ลงไปค่ะ7แล้วมา8นะคะ7แล้วมา8 8แล้วมา9นะคะ9แล้วมาเลข10 10มียังคะยังไม่มีเลยเด็กๆต้องทำอย่างไรคะเด็กก็เติมลงไปค่ะใส่เลข10ก็คือมีเลข1กับเลข0ค่ะ10แล้วต่อไปค่ะ11มี1กับ1 12มี1กับ2ต่อไปเลขที่หายไปก็คือเลข13มีเลข1กับเลข3ใช่ไหมคะเด็กก็เติมลงไปเลยค่ะต่อไปค่ะ14มีเลข1กับ4 15มีเลข1กับ5 16มีเลข1กับ6ก็เติมเลข1กับเลข6ลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ16แล้ว17มี1กับ7ต่อไป18มี1กับ8 19มี1กับ9เลขอะไรหายไปคะเด็กขาเลข1กับ9นั่นเองเด็กก็ใส่ลงไปเลย1อยู่หน้า9อยู่หลังนะคะต่อไปค่ะ20มี2กับ0นะคะเอาล่ะค่ะเด็กๆก็ ดูนะคะเมื่อเราลากเรียบร้อยแล้วนะคะลูกขอให้เด็กๆได้ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ระบายสีภาพเรือนะคะระบายสีน้ำค่อยๆระบายลงไปน้ำก็ใช้สี ฟ้าได้เลยเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กขาไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กทำให้สวยงามนะคะใส่หัวใจในการทำงานลงไปนะคะ และอย่าลืมนะคะส่งผลงานให้ครูดูด้วยนะคะเอาล่ะค่ะเด็กเก่งมากเลยค่ะ เอาต่อไปค่ะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการเดินทางแสนสนุกอยู่นะคะกิจกรรมที่3นะคะก็บอกว่าจับคู่ภาพยานพาหนะกับเงาเห็นไหมคะลูกนะคะจับคู่ภาพยานพาหนะกับเงานะคะดูคำสั่งนะคะมีว่าอย่างไร สนทนาจากภาพลากเส้นจับคู่ภาพยานพาหนะกับเงาที่สัมพันธ์กันแล้วคัดคำศัพท์ตามรอยประค่ะเด็กขาเรามาดูภาพแรกกันเลยภาพแรกเป็นภาพอะไรคะเครื่องบินใช่ไหมคะเครื่องบินภาษาอังกฤษว่า airplane airplane นะคะเรามาดูภาพที่2ค่ะเด็กขา ภาพที่2นะคะเป็นอะไรคะรถไฟนะคะรถไฟใช้เดินทางทางไหนคะทางบกเมื่อกี้เครื่องบินก็ใช้เดินทางทางอากาศเอาภาษาอังกฤษรถไฟว่า train train รถไฟนะคะเอาล่ะค่ะต่อไปค่ะภาพที่3ก็คือ รถยนต์ใช่ไหมคะอ้าวคำนี้อ่านว่ารถยนต์รถยนต์ภาษาอังกฤษว่า ค่ะ ค่ะนะคะฉะนั้นเรามาดูเงาสิคะเรามาดูเงานะคะอันนี้เป็นเงาของอะไรคะเด็กคะ รถยนต์ใช่ไหมคะฉะนั้นเด็กก็ต้องลากเงา ของรถยนต์ นะคะรถยนต์ก็ตรงนี้นะคะก็ลากขึ้นไปหาเงาของรถยนต์อยู่ด้านบนเลยนี่ค่ะต่อไปนะคะ ภาพที่2เด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรคะภาพเต่าใช่ไหมคะ ภาพเต่านี่เป็นเงามีไหมคะไม่มีค่ะต่อไปภาพที่3เด็กๆดูเงาแล้วน่าจะเป็นภาพของอะไรคะ เครื่องบินใช่ไหมคะเอ๊ะเครื่องบินอยู่ไหนคะอยู่นี่เด็กๆก็ลากเดินทางมาเลยเด็กๆดูนะคะน่าจะเดินทางไปทางไหนคะ เดินทางโดยที่ไม่เจออะไรคะเจอเส้นหรือว่าอะไรที่ ขีดกั้นเอาไว้อยู่นี่นะคะ มาดูใหม่นะคะจากนี่เดินทางมาเลยนะคะ เดินทางมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวก็ไปทางนี้เลยต่อไปค่ะ เงาเงินที่4นะคะเป็นเงาอะไรคะลูกหนอนใช่ไหมคะฉะนั้นมีไหมคะไม่มีนะคะต่อไปค่ะนี่เป็นเงาของอะไรคะเป็นเงาของรถไฟนั่นเองเห็นไหมคะฉะนั้นเราดูสิคะรถไฟอยู่ไหนคะอยู่นี่ค่ะฉะนั้นเด็กก็ลากเดินทางมาเลยนะคะเดินทางมาเลยค่ะลากตรงมาเลยลากมาเรื่อยๆนะคะก็ลากมานะคะ มาทางนี้เลยเป็นอย่างไรคะเด็กขา ยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะเด็กๆก็ค่อยทำเช่นเดียวกันนะคะลูกอันนี้นะคะแล้วก็ทำแล้วอย่าลืมนะคะเขียนทำรอยเส้นประด้วยนะคะทุกคำเลยนะคะเด็กๆนะคะเยี่ยมทุกคนเลยค่ะเอาละค่ะวันนี้คุณครูก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะทุกคน